สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปทำอะไรกัน วันนี้เพื่อนชวนมาบอกจะมาขุดหน่อไม้ดูสิ เอาหน้าสวยๆของดิฉันมาจะมาขุดหน่อไม้เข้าป่าดูสิคะคุณ <laughs> เอเดนหัวเราะ เอเดนมองแล้วหัวเราะ <laughs> นี่คือโฉมหน้าของคน จะไปขุดหน่อไม้กัน ดูดิ เดี๋ยวไก่ตามลูก นี่คือทางไปนะจ๊ะ เพื่อนบอกว่ามีอยู่ที่หนึ่งดูซิว่าจะเจอไหม หมายถึงว่าหน่อมันจะใหญ่แล้วไหม โตแล้วไหม ลงไปแล้วอะ นั่น
Uh-huh. Yeah. Hello again.
หยุดเล่น หยุดเล่นไอ้นี่ทุกที่ แล้ววันนี้จะถึงไหมเนี่ย นิโก้ครับ Let's go. อุ้ยมีหมามาเร็วดูมาดูหมาเร็ว
มาวี่เลย
มาเร็ว
He look like Maui. Look like your dog.
แวะอีกละ
เอเดนมาเร็ว
วันนี้คงไม่ถึงนะไอป่า อีป่าไผ่นะ
ๆอีป้าบอกว่าไม่ถึงสักทีนะป้าจะ
มาแล้ว เอเดน
Come on เอเดนเร็วเร็วเอเดน come come to see เอเดน
มาแล้ว นี่เอเดนเอาอะไรไปทิ้งไว้ตรงนู้นน่ะลูก ตัวอะไรอะ่ะ ไปเอามาแล้ว อันนี้จุดที่สี่แล้วนะที่หยุดเนี่ย นิโก้ไปเร็วๆครับ พอแล้วลูก อันนี้จุดที่หกที่หยุดเล่น <laughs> จุดที่หก ไปดูดีแม่เจอป่าไผ่ยัง
มันโตนะ โต
อุ้ย มาช่วยแม่เก็บเหรอคะ แม่ช่วยแม่ขุดหน่อไม้เหรอคะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เออมัน
เจอแล้วป่าไผ่
ใช่ มันเป็นไผ่ที่แบบว่าไม่ใหญ่เหมือนที่แถวอะไรนะ
อ๋อ เออ
ไอ Forest Fair แล้วมันจะแบบมันจะไม่ค่อยมีหน่อเอเดน come back no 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 you not go too deep come on
เอเดน ฝั่งนู้นมีไหม
ไม่รู้อะเดี๋ยวไปทางโน้นดีกว่า
อันนี้ที่มันขึ้นมาหมดแล้วแม่เห็นไหม
ใช่ มันแก่แล้ว เออนั่นเห็นไหมหน่อ
ต้องมาสัก April อย่างนี้ไหม
ใช่ มันต้องมา April ถึงว่าไงว่ามันจะ ปอยพาเด็กไป
ป่าไผ่ ดูซิจะมีหน่อไม้ไหม
มันต้องมา April มัน
ฝั่งนี้อะแม่
แม่แบบหลายหลายหน่อมากเลยที่แบบ ใช่มันกินไม่ได้
อ๋อ
อือฮึมันเน่า
อ๋อ แล้วคือมันก็จะผลัดมันออกเงี้ยหรอหรืออะไร
เนี่ยเห็นไหมขนาดหน่อเล็กมันก็เน่าแล้ว
คือเน่านี่คือมันหมดหน้ามันหรืออะไร
มันเหมือนคล้ายๆว่าเหมือนถ้าเรามาช้าบางอันมันก็ อันเนี้ยได้อยู่อันเนี้ยได้สีมันเสียของมันเองอ่ะมัน
อืม
โอ๊ะ
เอ้ย ไปหักไม้ไผ่มา ระวังมันทิ่มนะลูก เอ้ยอย่าโยนสิครับ
แต่อันเนี้ยกินได้นะ
มาช่วยแม่เก็บเหรอคะ อ่ะคนสวยล่ะคะ <laughs> มาช่วยแม่เก็บหน่อไม้เหรอคะ ยิ้มด้วยล่ะ
เนี่ยมันก็เน่าอ่ะ
ฝนตกเยอะไปป้าหรืออะไร
เปล่าไม่รู้น่าจะฝนตกเยอะ
วินี่เดี๋ยวมันดีดใส่หน้านะครับ
ทำไมอันเนี้ย เนี่ยมันก็จะมีแมงมากินแล้วมันก็จะตาย Water, don't do that, okay? เห็นไหมแม่แบบ เรามาช้าอย่างเงี้ย
อ๋อ มันสูงไปแล้ว
อ่ะเออเนี่ยที่จริงมาแค่ช่วงต้น April ฝนตกหน้าฝนตกใหม่ๆแรก
มันดีดใส่นะนิโก้
ๆเนี่ยถ้ามาทันนะคงได้กินลำสวยๆอย่างเงี้ยแต่คือแบบว่าเนี่ยอันนี้กินมันยังได้อยู่กินได้ยอดบางอัน
This one
ได้อยู่ยังแข็ง
This one do not eat.
อันอีกอันหนึ่งข้างหลังนู่น
เออเดี๋ยวค่อยไป
I found one that there's
เอ้ยได้อยู่นี่
อันเนี้ยได้อยู่
ว้าว
อันไม่ได้นะบางอัน feel ได้เลยว่าคือจับแล้วมันหักแล้วมันไม่ใช่
Come on. Come on.
โอ้เย่
That's not it.
That's not it. อันนั้นอันนู้นอันนู้นนี่ก็ให้นี่ก็ไปทำนี่นี่มันอยู่ต้นเนี้ย
นี่ก็ไม่ได้
ที่นะแองจี้จับไว้นะนี่ก็ไปดึงเนี่ยโอ้
อันนี้ก็ไม่ได้
เอาเหรอ
เออ
ระวังมันดีดใส่ได้ไหม
ได้อยู่แต่ไม่รู้ว่าแกะออกแล้วมันจะได้ไหม
I found one.
Good job. อ่ะไปจับมากนะ เดี๋ยวคันมือเด้อเด็กน้อย
อืม อันนั้นด้วยเหรอครับ
This is not it.
เอา
This
เอเดน
Aiden, watch out. Don't go too deep. เนี่ยอย่าให้เด็กๆมา
นิโก้นิโก้